ดีมีแฮงพี่น้องครับ มาหยัง มาหยัง ช่างศูนย์ฮีโน่เข้ามาครับ
12 มันมีบ่
12 ไปครับท่าน
อันไหนก็ครับ
ผู้ใดครับ
คันไหนครับเนี่ย จักแล้ว 6512 เห็นครบไป รถจอวงสอง เป็นผู้ขับเนาะ เฒ่าอัน เฒ่านั้นมีเมีย ผมบ่อยากซื้อเหล้านี่ แต่ผมเห็น ผมรู้จักคนนี่ แต่ผมบ่อยากซื้อ คนทรงคุยใหญ่คือผมนี่ล่ะ คนทรงคือผมนี่ล่ะ คนดำๆ นี่ยังไง จัก แต่ผมบ่รู้จักชื่อลาวแหม เพิ่นแนวเพิ่นอยู่วงสองเนาะ ได้ เปิดได้
เสียบกุญแจเลย เดี๋ยวคัน 16 จอดที่คุณ เอาแม่ นี่ คันนี้
คันนี้บ่ทันมีกุญแจบ่
ยัง 12
กุญแจบ่มีเห็นบ่ ทีมช่างจากศูนย์ฮีโน่ครับพี่น้อง มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเจ็ดคันว่าซั่นมื้อนี้ รถใหม่นี่แหละ แม่นหมดเลยครับ เจ็ดคัน คันนี้ก็แม่นครับ คันที่ผู้ขาขับนี่ก็แม่นเหมือนกัน คันนี้ลุยหนักเติบอยู่ครับ คันนี้ที่ขนทัดพี่น้อง ขนเสาทัด ขนขาตั้งเวทีนี่ครับ คันนี้แหละครับ กำลังสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ขับรถมาเปลี่ยนเสียบอีกนิด 12 เรือ
นี่แหละ ไม่ยันเนี่ยนะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เฮ็ดหยังแน่ก่อ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรอง เปลี่ยน
เนาะครับ
ที่ว่าเฮาฟรีนะ
ครับ ครับ
มาบริการถึงที่ล่ะ
โอ้ย สุดยอดแฮง
หัวใจบ่ต้องเรียนไป
กำลังว่าสิถามเด้ ไอ้ เพราะว่า อันงานมันมีมื้ออื่นอีก วันที่ 4 อีกเนาะ คันแล้วงานนี่สิถามว่า คุณนายแป๋วว่าได้เอารถไปศูนย์บ่ ว่าสิถามอยู่ แต่ว่ามันบ่ทันแล้วงานก็เลยบ่ทันถามซื่อ
น้องเขาโทรมา มาเช็ค เขาพอดีเดือนมันฮอด
เออ พอดีหมู่เจ้าเข้ามา โอ้ย
ระยะเวลาเดือนมันฮอด เฮาก็บ่ต้องเสียเวลา
เจ้าเลยบัดนี้ บ่ได้เข้าไปว่า มาเฮ็ดเทื่อเดียวคุ้มค่าเลย เฮ็ดเจ็ดคันเลย <laughs> เดี๋ยวครับ เจ้าหน้าที่ศูนย์นี้ อันนี้ไหม ใส่ผู้น้อยๆ ขึ้นไปเอาให้ในวังได้ไหม ข้อยเห็นง่าไม้มันเหี่ยลง <laughs> ข้อยไปเดียวเข้าไปบ่ถึง
16อันนี้คันเดียว
9 สีเหลือง
มาเด้อวันที่ 4อะ
อยู่ไส
บุญใหญ่นี่เราอยู่หม่องเวทีนี่ล่ะแม่น ฟรีเด้ รถแห่ 20 คันพุ่นยามเว็นน่ะ <laughs> คักบ่
มีหม่องเขาบ่
ไปยังวะ
ผมว่าสิขยับคันนั้นได้อยู่เนาะ
ไหนขยับรถครับ เอาสะดวกเฮ็ดรถ เฮ็ดรถ
เอามาใส่ช่องนี้
เออ นั่นแหละ เอามาจุ่มกันไว้นี่ล่ะ ยามเฮ็ดจั่งง่าย เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เฮ็ด ทีมช่างจากศูนย์ฮีโน่มหาสารคามครับ ซุมใหม่ๆ อยู่นี่ก็ออกจากจุดเดียวกันหมดครับ อยู่ศูนย์ อยู่ฮีโน่ อยู่โชว์รูมฮีโน่สารคามครับ เส้นเลี่ยงเมือง มาทางโกสุมพี้ล่ะพี่น้อง พี่น้องหลายคนก็อาจสิฮู้เนาะครับ ศูนย์ฮีโน่ ศูนย์ใหญ่ เรื่องป้ายทะเบียน เรื่องอิหยังเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทางคุณนายแป๋วพุ้นล่ะ เพิ่นสิดำเนินการให้ ช่วงปิดฤดูกาลคิดว่าสิได้อยู่ดอกครับ ปีหน้านี่ <laughs> คิดว่าสิได้มีอยู่ดอก พอได้อุ่นใจยามแล่นลงกรุงเทพฯ เนาะ ไปไสก็คือกันล่ะ คันพ้อด่านแล้ว โอ้ย คิดยากเด้ รถบ่ทันมีหยัง มันก็เสียค่าปรับอยู่เรื่อยๆ เนาะ เฮาก็เอาเหตุผลหลายประการหลายสิ่งมาอ้างมาเว้ากับเจ้าหน้าที่ มันก็ฮู้จริงตั้งแต่ผู้ไปกับเหตุการณ์นี่แหละครับพี่น้อง กับผู้ข้านี่แหละ เพราะว่าผู้ข้าไปกับรถเนาะ เวลาเขาเจ้าเอิ้นตรวจเอิ้นหยังก็ มีหยังล่ะ แนวสิเว้าก็เว้ามาหมดนั่นแหล้ว คันมีแล้วก็สำบายใจได้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่แม่ คันนี้
บ่ อยู่รถก็บ่มีบ่
เอารถเครื่องปั่นวงสองแล่นเข้ามาหยัง
เพิ่นว่าบ่มีกุญแจว่าติ
ถามเท่านี้สิบ่ฮู้อยู่บ่นี่ เห็นไหม เห็นไหม กำลังแล่นมา เห็นไหม อันรถคันนี้ไผขับเหรอ นี่คันนี้
รถจอตัวนี้
รถจอละไผขับ อันกุญแจบ่ เพิ่นนั่นช่างเขาเจ้าสิมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่ มันบ่มีกุญแจ บักชายน้อยติ มันอยู่ไสบัดนี้
แม่นอยู่ในนี่บ่
จักแล้ว
บ่ นี่แหม นี่แหม
เอากุญแจ เออ ไปเอามาให้เนี่ย <laughs> จักเรามันคือได้ขับ คือมันขับย้ายให้เพิ่นซื่อๆ มันขับย้ายออกมาจากหน้างานมื้อคืน มื้อนั้นซื่อๆ มั้งนี่ แต่พอมันจอดสีต่างๆ ล่ะ คันผู้ขับเป็นเนี่ย มันบ่จอดท่านี้เด้ <laughs> มันสิไปหาจอดหม่องอื่นอยู่ ทางเลี้ยวเข้าเลี้ยวออก ใส่หน่อยเด้ โอ้ นอนอยู่รถบัส ครับ กำลังดำเนินการครับพี่น้อง ดำเนินการ เจ็ดคันพอดีพี่น้อง พอดีเลยครับ ว่าปีที่แล้วช่วงปิดฤดูกาลแล้ว ก่อนสิกลับบ้านผมก็ถามคุณนายแป๋วว่าได้รถได้เฮ็ดหยังบ่ คันเฮ็ดเฮาก็ไปดำเนินการให้เพิ่นให้มันแล้วครับ ยามเฮาไปจั่งบ่ได้ห่วง แล้วอันนี้พอดีกับมันมีงานวันที่ 4 อยู่ ก็เลยบ่ได้ถามอีหยัง ต้องถ้า พอดีช่างเขาเจ้าเข้ามาครับ
คันที่บ่มีทะเบียนน่ะ มันมีทั้งสองคัน
พอดีช่างเขาเจ้าเข้ามา
เดี๋ยว 16 16 ไอ้กุญแจอยู่พุ่นแม่นบ่
ทีมช่างครับ จากศูนย์ฮีโน่ครับ
ล้อ เออ ไอ้ก๊อต เดี๋ยว บอกอ้ายเป็นคนมาก๊อตบอกอันนี้
ฮะ
เอาพี่น้องครับ โอ้ ไปเมี้ยนแหให้เพิ่นกันบ่ได้ แหห้อยตากอยู่หั่น เคียงตัวนี้ ลืมเบิ่ง
เนี่ย ไอ้ตัวละว่าลูกพื้นนี่แหละ
เอาพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปู